กดให้เองซะด้วย สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นช่องของน้องพริ้งเองนะคะ เป็นช่องสำรองยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากดูคลิปช่องนี้ด้วยนะคะทุกคน อันนี้เป็นช่องจริงๆของน้องพริ้งนะคะ แต่ว่าเป็นช่องสำรองนะ ยังไงก็เข้ามาทักทาย คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ น้องพริ้งลงคลิปก็เข้าไปดูกันบ้างนะคะทุกคน ตอนนี้เปื่อยมากนะ หน้าสดเนี่ย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เวลาน้องพริ้งลงคลิปอะ Hello everyone สวัสดีค่ะ อืม <laughs> อ๋อ มัน เอ้ย มันมีนิดนึงเนี่ย มีเอฟเฟกต์ด้วย โอ้โห เพิ่งมาไลฟ์ โอ้โห เออว่ามีเอฟเฟกต์เล่นด้วยเนี่ย ดีจัง ครบหนึ่งนาทียัง
ไม่ต้องใกล้แบบครึ่งอะไรเห็นเห็นตรงนี้
เห็นเต็มหน้า มันเห็นเต็มหน้าอยู่แล้ว อืม โอ้โห ไม่ไม่บังคับ สวัสดีค่ะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปน้องพริ้งด้วยนะคะ น้องพริ้งสมัครเอ่อช่องนี้นะคะ เป็นช่องจริงของน้องพริ้งนะคะ สมัครเป็นช่องสำรองไว้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดูคลิปน้องพริ้งด้วยนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวน้องพริ้งมาไลฟ์แค่แป๊บเดียวนะคะ จะไปแล้ว